โฟกัส
บ่อข้างหน้านี้จะเป็นโซนสัมผัสนะคะ แต่ก่อนกลุ่มก่อนจับเราให้ลูกค้าล้างมือก่อนนะคะ สัมผัสปลาดาวค่ะ กลมๆนี่คือดาวหมอนปลาเค็มหรือว่าดาวกระดุม
อืม นิ่งเลย
เฉย
น้องนิ่งเลยกัส นี่ไง ปลาดาวเนี่ย นอนนิ่งเลย
ๆตัวจริงทุกตัว
อันนี้ก็ปลาดาวเหรอคะเนี่ย
ค่ะดาวหมอนค่ะดาว
อืมนึกว่า <laughs> นึกว่าไม่ใช่ปลาดาวกัสนี่ก็ปลาดาวเนี่ย แต่ถ้าจานนั้นต้องไปล้างมือก่อน
ล้างฝั่งนี้
นู่นน่ะล้างมือจับได้ ล้างไหม อ้าวให้หนูจับไง ก็พาเข้ามาดูแล้ว จับได้ แม่นึกว่า ไม่ใช่ปลา
อันนี้ปกติเราจะเจอแบบนี้
ใช่ใช่ อันนี้ไม่เคยเห็น <laughs> นึกว่าไม่ใช่ปลา
เป็นดาวทะเลดาวน้ำลึก
ไปล้างมือจับดูนี่
ล้างที่ไหน
นี่ค่ะ อ่างไม้นะ
เนี่ย จับได้หมด ปลาดาวหมดเลยเนี่ยนะเธอ อันนั้นตัวอะไรคะ
หอยเบี้ย อันนี้จะตัวใหญ่สุดแล้ว
ไม่ต้องจับเดี๋ยวแม่ถ่ายอ่ะ
ถ้ามาน้องขึ้นจากน้ำ
จับดูเฉยๆ
ครับ
ในน้ำได้
นิ่มไหม
จับยกได้ไหม
ให้อยู่ในน้ำยกได้
อืม อันนี้อะไร
หอยเบี้ย เนี่ยกัดจิ้มมันนั้นดิ
กินเนี่ย
เออ อันนั้นก็ปลาดาวนะเธอที่เป็นก้อนๆน่ะ
นี่นะ ปลาแล้วนี่
เออปลา
เอา
ดาวกระดุม
ดาวก็ดู ตอนแรกก็นึกว่าของวางไว้เฉยๆ แต่เป็นปลานิ่มไหม
แม่จับสิ
แม่ไม่จับหรอก จับไปเถอะ แม่มาถ่ายรูปเรานั่นแหละ
แล้วก็จะมีบ่อที่สองนะคะ ดาวทะเลเป็นดาวไซส์เล็ก
ปลาดาวกระดุมนะครับ
ก็จะมีฉลามกบสองตัว
อันนี้ปลาดาวอะไรนะครับ
นี่ดาวหมอน อันนี้ดาวห้าแฉก
อันนี้ปลาดาวห้าแฉก
ดาวหมอน ดาวหมอนกับดาวกระดุม
ดาวกระดุมกับดาวหงอนตัวชื่อตัวเดียวกัน
อ๋อชื่อเดียว
อ๋อชื่อเดียวกัน
มีสองชื่อ
ใช่แล้วแต่คนเรียก
อ๋อ ปลาดาวกระดุม อันนี้หอย
ห้าแฉกหอยเบี้ย
อุ้ย
ใหญ่สุดแล้วค่ะ
ปู ปิ้ว
อืม
อืม
เสียงอะไร
หอยเบี้ย
เนี่ย ไปดูบ่อเล็กบ่อเล็กก็ปลาดาวเหมือนกัน อันนี้ดำๆตัวอะไร
ปิงทะเล
ปิงทะเล
ตัวเขาจะนุ่มๆ
กัดปิง ทะเลเนี่ย
ปิง ปิงดูดเลือด
อันนี้ตัวเล็กเขาจะมีตัวใหญ่
อืม ไปดูดิมันน่ะตัวใหญ่อยู่ทั้งพ่อเปล่า
ตัวดำๆใช่หมดเลย
ไปแล้ว
อันนี้สาหร่ายที่เรากินไหม
จังหวะกินได้บ่
<laughs> ไม่รู้
น่ารักครับ ปลากระดุม
ไอ้
นัดเดี๋ยวมันจะร่วงลงนะ
ดูเหมือนใช้ได้นะ
โทรศัพท์
ดำๆนี่
วางก่อนจับดูสิ จับหงายดูดิ จับยกดูในน้ำเอามือวางไว้ก่อนโทรศัพท์
เนี่ย อะไรดีนะ
เอาสองมือลองจับยกในน้ำ
อีหนักอ่ะ
อุ้ยอย่า วางน้องลงวางน้องลง วางน้องลง
L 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 L
ไป
E E วิ วิ
นิ่มไหม
อันนี้ นี่
นิ่มไหม
ไม้ช้างไม้ช้างมันนี่ ปิ้งพ่อมาปิ้ง
นิ่มไหม
มา ปิ้งนะตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
จับได้นะ
ไม่กล้าจับ
ปอมือ มาจับปิงมือ นี่
ดำๆนี่นะ
เออ
จริงเลยนี่ โอ้
นู่นนู่นตัวนู้นก็ได้ ตัวนู้นตัวนู้น นิ่มไหม
อืม นิ่ม
นู่นนู่นจับตัวนู้น
ๆนี่นะ
เออ ไม่เห็นเลย นิ่มไหม
อืม มันจะดูดเลือดปะ
อ๋อ
อันนี้คือปิงทะเลนะครับ
ไม่เห็นปิงเลย
ปิงทะเลปะ
ปิงทะเล
ปิงทะเล
ไป
นี่ปิงทะเล ตัวก็จะนิ่มๆลื่นๆครับ ไม่รู้มันจะดูดเลือดหรือเปล่านะปิงทะเล ปิงทะเลครับ
อืม
อันนี้คือปิงทะเล
พอละพอละ เดี๋ยวมันจะหงอย
ป๊าป๊าลองจับ
น้ำสะท้อน
ตัวนี้มันตัวใหญ่
ปลาตัวนู้นตัวใหญ่อะปิงอะ
ปลากระดุม
ปลาดาวกระดุม
ปลาดาวกระดุม ปลาดาวกระดุม
แม่เห็นมานี่เร็ว
อืม
อ๋อก็จับมาทุกตัวเลย <laughs> นู่นนะ พ่อปิงนู่นนะ
ปิง
<laughs>
ปิงทะเลนะครับ
แม่มันนี่
เฮ้ยพ่อเหมือนนั่นเลย พอ อ้วนปุ๊เลย
กินได้ไหมครับปิงทะเล
ไปกัดไปเรียกกระทางนู้นละ แล้วรีบไปไหน
นี่หอยอะไรอ่ะ
จับดูสิ
ปูเสฉวนเหรอ
จับดู
หอยเหรอหรือปู
จับ
ปูเปล่า
มันเป็นปูที่อยู่ในหอยกระด้ง
ปูเสฉวน
หอยกระด้ง
จับสิหอยหอยหอย
ปูเสฉวน
เห็นไหม
อ๋อ
ปูเสฉวน
นี่ป๊าป๊า
ไหนอีกตัวหนึ่งไปไหน
ไปแล้วไปแล้ว
อุ๊ย
อีกตัวไปแล้ว
อีกตัวหนีแล้ว
นี่ปลาดาวอยู่ตรงนี้ เนี่ยปลาดาวเล็กอยู่ตรงนี้
อันนี้น่าจะ เป็นปูหรือจะเป็นหอยดีนี่ เป็นทั้งปูเป็นทั้งหอยเลย
โทรศัพท์ชนกัน เนี่ยปลาดาวอ่ะปลาดาวอยู่ข้างๆเนี่ยปลาเนี่ยเอาออกมาเลย
อืม
นะคะ ดาวตัวเล็ก
อืม
เอาป๊า
อืม
เอามาถ่ายรูปหน่อย ไหนฟัง สวยดี แป๊บ ปลาฉลามดูปลาฉลามเข้าอุโมงค์
มันกัดบ่
กัดเหรอเนาะ
ที่
หนามากแม่
ปลานิโม่ โอ้ยปลานิโม่
น่ารักจังเลย
ปลานิโม่มาแล้ว
ไม่ถ่ายแล้ว
ปลานิโม่อิ่มจนไม่กินอะไรละ
มันมากอยากกินปูแบบเนี้ยอยากกินแบบนี้ราคาแพงไหม
จะกินกุ้งมังกร
แพงไหม อยากลองกิน
มาดูปลาดาวดิ
อันนี้ปลาดาวห้าแฉกนะครับ
ป๊าป๊าเห็นปิงอยู่ตรงนี้เพียบเลย
อืม
ป๊าป๊าถ้าเราลง
กัดไปทางนู้น
ตัวเขาก็จะหยาบๆแข็งๆนะ
กัดหยิบปลาดาวดิ หงายท้อง
นี่
หงายดู
เป็นไง น่ารักไหม หนูมาก
ไหนมันคว่ำอีกข้างนึง
นี่
วางลง
จ้า
ตัวเล็กไป
เฮ้ยมาม่า ปูหรือเปล่า ตรงเนี้ย
น็อกนะ
นักไปแล้วเหรอ
ปู
ปิงตัวนี้ปิงทะเลไม่กัดเหรอ
ไม่กัด
ไม่สวยเนี่ย
ปิงทะเลไม่กัด
ไปดูบอร์ดไปแล้วนะบ๊ายบาย
นัดอย่าพึ่งไปเดินไป
นี่ค่ะจะนู่นนะ
ไป ไปเดินไป นี่ไงกุ้งเนี่ย
แม่หอยแม่หอยแม่แม่หอยแม่ หอยแม่
นี่ไงกุ้ง
แล้วมันก็ไปไหนนี้ฮะเฮ้ยทำไมหนวดมันยาวจังแม่
กุ้งมันเลอะเลย
แม่หนวดมันกินได้ไหม
ตัวใหญ่มากอุ้ยตัวใหญ่มาก
แม่หนวดกุ้งมังกรกินได้ไหมไอ้ยาวๆ แม่หอยแม่
อุ้ยตัวใหญ่มากอุ้ยปลาสวย
แม่ดูหอยแม่ก่อน หอยแม่
นั่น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  นั่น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 โอ้ยหัวอาหารหัวอาหารอยู่ข้างนอกต้องซื้อต่างหากใช่ไหม ต้องซื้ออาหารหัวอาหารกัดไปซื้อหัวอาหารมาไหมเดี๋ยวค่อยไปซื้อเดี๋ยวค่อยวนมาอีกรอบนึง หูยสวยจังเลยอ่ะโชว์ตัวดีจังเลยอ่ะ
อยากกินหอยแม่จังเลย
ไปไหนแล้ว
หนีแล้ว
โชว์อีกแล้วโชว์อีกแล้ว ไปดูอ่างนู้นบ้างไป เจ้าฉลามน้อย
ฉลามกับฉลามช้าง น่ารัก
ยื่นมือไปฉลามกัดนะ <laughs> ฉลามกัดนะ
เฮ้ย เรียกแม่มาหาด้วย
แล้วน้องกัดไปดูบ่อนู้น เขาบอกห้ามเอามือจุ่มนะ อันนี้อะไร
ปลาการ์ตูนอุ้ยมีปลาดาวด้วย
ปลาดาวด้วย